อ้าวเด็กๆคะต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะขอให้เด็กๆยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าเวลายืนตรงเคารพธงชาติต้องทำยังไงคะ ต้องยืนในท่าไหนคะ ใช่ ใช่ไหมคะ เอามือแนบลำตัวใช่ไหมคะ เท้าเป็นยังไงยืนชิดกันใช่ไหม เล่นกันไหมคะ
มา
ไม่เล่นนะคะ ขอเวลาแค่1 นาทีนิดๆเองนะคะ
มันก็จะไปตรงนี้
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วครูจะเปิดแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว เฮ้ย
พอสัญญาณแบบนี้ขึ้นติ๊กตอกติ๊กตอกต้องทำไงล่ะคะ เอายืนตรงแล้วใช่ไหม
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ยืนตรงค่ะ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ผมชอบเป็นทหารน้องก็ด้วย
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
แต่เองก็ชอบ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เตรียมร้องนะคะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็น
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
วัน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนมา รักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเรือน เป็นชาตินี้ อารมประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เด็กๆ พอชโยเสร็จแล้วต้องทำไงคะโค้งคำนับนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะเด็กๆเชิญไปนั่งที่โต๊ะทำงานได้ค่ะ
ต้องกันเลยตก